นี่คือสมุดบัญชีแสดงรายการรายรับรายจ่ายค่าน้ำประปาของบ้านคูขาดหมู่ที่ 2 ตำบลโคกสง่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ที่คณะกรรมการหมู่บ้านได้นำมาชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดขอนแก่น ที่ได้ร่วมกันกับชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดขอนแก่น เข้าตรวจสอบตามกิจกรรมจับตามองและแจ้งเบาะแส Watch and Voice หลังได้รับแจ้งเบาะแสจากชาวบ้านถึงการบริหารจัดการน้ำประปาที่ไม่โปร่งใสและเรียกเก็บค่าน้ำประปาโดยไม่เป็นธรรม
เขาบอกว่าทางหมู่บ้านของหมู่บ้าน
เอกสารในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายตอนหนึ่งระบุว่าในปี 2560 เดิมทีบัญชีประปาหมู่บ้านมีเงินเหลือในบัญชี 90,000 บาท ก่อนที่ในช่วงเดือนเมษายน 2561 จะมีการเบิกถอนเงินออกจากบัญชีเพื่อซ่อมแซมและซื้ออุปกรณ์ เป็นเงินจำนวน 45,000 บาท ก่อนที่ในเดือนตุลาคม 2561 จะมีการเปลี่ยนถ่ายให้คณะกรรมการชุดล่าสุดเข้ามาดำเนินการ บุษบาใบเข็มหนึ่งในคณะกรรมการหมู่บ้านเก็บเงินค่าประปาเล่าว่าหลังเข้ามาทำงานก็พบว่ามีเงินเหลือเพียง 45,000 บาท และหลังจากนั้นก็ได้มีการเบิกถอนมาซื้ออุปกรณ์ติดตั้งน้ำประปาตัวใหม่หลังได้รับงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐในปี 2559 ให้ก่อสร้างประปาคอนกรีตแทนตัวเดิมที่เป็นประปาเก็บน้ำทรงลูกบอลที่ใช้งานมานานกว่า 10 ปี จนทำให้ปัจจุบันเงินในบัญชีหมด
เงิน 45,000 นี่เอาไปซื้อหยังแน่ ก่อนสิได้ใช้น้ำต้องเอาไปซื้อซัมเมอร์ตอน 20,000 บาทค่ะพอซื้อซัมเมอร์มาลงเงินในบัญชีก็เหลืออยู่ 25,000 ค่ะ เงิน 25,000 นี่ ถือถอนมาในปี 64 ค่ะ คือซัมเมอร์ใหม่ได้ซื้อมาซื้อซัมเมอร์แล้วก็ท่ออุดตันท่อนี่ก็ไม่เปลี่ยน
ก่อนหน้านี้หมู่บ้านคูขาดใช้น้ำประปาระบบบาดาลจ่ายน้ำให้กับชาวบ้านทั้ง 120 หลังคาเรือน ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้ระบบผิวดินในปี 2561 ทำให้การเรียกเก็บค่าน้ำเท่าเดิมคือหน่วยละ 4 บาท ไม่เพียงพอต่อการชำระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะค่าไฟที่สูงเกือบเดือนละ 10,000 บาท จึงทำให้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านขอเพิ่มการเรียกเก็บค่าน้ำประปาเพิ่มอีก 6 บาทเป็น 10 บาท ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเพื่อชำระค่าไฟที่เหลือให้หมด
ปัญหาก็คือชาวบ้านนี่ว่าน้ำบ่สะอาด นะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำผิวดิน น้ำผิวดินมันบ่แม่นน้ำใต้ดินนะครับ เพราะว่าพวกที่ คลอรีนพวกพวกนี้ถ้าเขาไปเอามา มันก็รายจ่ายมันก็หลายไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เมื่อก่อนนี่ก็เก็บค่าน้ำ4 บาทนะครับ มาประชาคมกันมอง เดือนมองหันนะครับ ขึ้นเป็น10 บาทนะครับ ขึ้นเป็น10 บาท เดี๋ยวนี้ก็ยัง รอมึง6 เดือนที่ประชาคมกับชาวบ้านว่า6 เดือน รอมึงว่าผลการเก็บเงินค่าน้ำมันสิเป็นจั่งใดมันสิ balance กันกับค่าไฟค่าซ่อมแซมบ่ นะครับ ถ้ามันยังเป็นไปบ่ได้ผมก็ สิ ขอมอบให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบล หรือขอคำแนะนำจากเพิ่นว่าสิมีแนวทางไหนที่สิช่วยได้นะครับ
ขณะที่จากการตรวจสอบและพูดคุยกับคณะกรรมการหมู่บ้านยังพบปัญหาการใช้น้ำประปาของหมู่บ้านที่มีความผิดปกติ ตั้งแต่มิเตอร์น้ำไม่เดิน การใช้น้ำที่ไม่สัมพันธ์กับคนในครอบครัว สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดขอนแก่น จึงได้ให้ทางผู้นำชุมชน ร่วมกับทางอบต.โคกสง่าดำเนินการลงพื้นที่ทำการตรวจสอบปัญหาดังกล่าว ก่อนจะรายงานผลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ
ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำประปา แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ทางผู้นำชุมชนก็ได้ร่วมกันพูดคุยนะครับ ว่าการบริหารจัดการต่อไปเราจะทำยังไงให้การบริหารจัดการประปาเนี่ยไปในแนวทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะทำในเรื่องของการแยกระหว่างประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ไปให้กับภาคประชาชนที่ใช้น้ำประปานะครับ ได้เข้าใจว่าสิ่งไหนที่เป็นของส่วนรวม เราจะต้องช่วยกันรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำไม่มีการลักลอบใช้อย่างที่ท่านผู้นำได้เล่าให้ฟังว่าบางรายนะครับ ผู้ใช้น้ำประปาบางรายเนี่ยใช้น้ำนะครับ1 เดือนใช้น้ำประปาแค่1หน่วย นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นในลักษณะการนำประโยชน์ส่วนรวมไปใช้ประโยชน์ส่วนตนซะมากกว่านะครับ
อย่างไรก็ตามปัญหาเหล่านี้หลายคนอาจมองเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆเท่านั้น แต่ถ้าหากไม่รีบดำเนินการตรวจสอบแก้ไข หรือปล่อยปละละเลย ปัญหาอาจจะยิ่งบานปลาย และส่อให้เกิดการทุจริตในอนาคตได้